สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงครบรสโดยเมี่ยงส้ม วันนี้เรามาถึงตอนที่ หก กันแล้วนะคะ เรื่องราวมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมกันเลยค่ะ ตอนที่ หก ศัตรูใกล้เข้ามาและแผนการทรยศ ฉากเปิด ยามเช้าหลังพายุ ความสงบก่อนคลื่นลม แสงอรุณแรกของวันสาดผ่านซากหน้าต่างหิน หยดน้ำฝนที่ยังค้างอยู่ตามใบไม้ระยิบระยับเหมือนเพชร นกส่งเสียงเจื้อยแจ้ว ดูเหมือนโลกจะใจดีให้ทั้งคู่ได้พักหายใจสักวัน ภูมิลุกขึ้นนั่ง แผลที่ไหล่ยังเจ็บแสบ แต่เริ่มสมานดีขึ้นแล้ว อัมพิกาปรุงยาใหม่ให้เขา แล้วโรยสมุนไพรสีทองลงบนผ้าพันแผล อีกสองวัน แผลจะแห้มสนิท แต่ห้ามยกของหนักหรือใช้แขนซ้ายสู้อีก เธอพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ภูมิยิ้มอย่างเจ้าเหล ถ้ามีคนมาจะฆ่าคุณ ให้ผมยืนดูเฉยๆหรอ อัมพิกาจ้องตาเขา ฉายแววความอ่อนโยนออกมาอย่างไม่ปิดบัง งั้นก็หาก ไม่จำเป็นก็แล้วกัน ข้ารู้ว่าท่านจะไม่ปล่อยให้ข้าเป็นอะไร และจะไม่ยืนดูอยู่เฉยๆแน่ ภูมิชะงัก แล้วพูดเบาๆ ใช่แล้วครับ ทั้งคู่เงียบ จ้องตากันเนินนาน ราวกับไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจกัน แต่ความสงบไม่เคยอยู่นาน ขณะที่ทั้งคู่กำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่นั้น มีเสียงฝีเท้าของคนกลุ่มหนึ่งวิ่งกระชั้นเข้ามาอย่างเร็ว ชายหนุ่มชาวบ้านคนหนึ่ง หน้าตาตื่นตระหนก ร้องเรียกอัมพิกาอยู่เป็นนานสองนานอัมพิกานิ่งฟังอยู่นานจนแน่ใจว่าคนคนนั้นเป็นแค่ชาวบ้าน จึงเปิดประตูให้เขาเข้ามา เขาวิ่งเข้ามาในห้องสมุดเก่าอย่างตื่นเต้นดีใจ องค์หญิง พระองค์อยู่ที่นี่จริงๆด้วย ข้าเจ้าตามหาพระองค์มาสามวัน ข้าแอบตามกลุ่มทหารของแม่ทัพธนู ได้ยินข่าวว่าท่านอยู่ที่นี่ ข้าเลยตามมา ดียิ่งนักที่เจอพระองค์ข้าดีใจเช่นกันที่เจอเจ้า ตามหาข้ามีเรื่องใดหรือ ข้าเจ้ามีข่าวมา แม่ทัพธนู เขายึดหมู่บ้านทางเหนือแล้ว อัมพิกาลุกขึ้นทันที แล้วชาวบ้านล่ะ ปลอดภัยหรือไม่ ชายหนุ่มส่ายหน้า น้ำตาคลอ เขา เขาจับเด็กทั้งหมู่บ้าน แล้วประกาศว่าถ้าพระองค์หญิงไม่ไปพบเขาภายในสามวัน เขาจะเผาเด็กทั้งหมด ทั้งเป็นพยะคะ ภูมิรู้สึกเลือดขึ้นหน้า กำหมัดแน่น ไอสารเลว ใช้เด็กเป็นตัวประกัน อัมพิกายืนนิ่ง ใบหน้าซีด มือสั่นเทาไปหมด เขา เขาทำแบบนี้เพื่อบังคับให้ข้าไปกับเขา ข้าไม่มีทางเลือก ภูมิหันมามองเธอ จริงจัง คุณจะไปหรอ อัมพิกาพยักหน้า แววตาเปลี่ยนจากหวาดกลัวเป็นเด็ดเดี่ยว ข้าต้องไป ถ้าข้าไม่ไป เด็กๆจะตาย ภูมิจับไหล่เธอแน่น แต่มันคือกับดัก เขาจะจับคุณ ฆ่าคุณ หรือใช้คุณเป็นเครื่องต่อรองนะ อัมพิกาจ้องตาเขา แววตาไม่หวั่นไหว ข้ารู้ แต่ข้าไม่สามารถปล่อยให้เด็กบริสุทธิ์ต้องตายเพราะข้าได้ ภูมิอึ้ง แล้วพูดเบาๆ แล้วผมล่ะ คุณจะทิ้งผมไปแบบนั้นหรอ อัมพิกาจับมือเขาแน่นเป็นการยืนยันในการขอคำตอบ ท่านจะไปกับข้าใช่หรือไม่ ภูมิถอนหายใจ แล้วพยักหน้า ยิ้มแห้ง จะให้ผมปล่อยคุณไปคนเดียวหรอ ผมไม่ใช่คนขี้ขลาดนะ อัมพิกายิ้มบาง แววตาอ่อนโยน ข้ารู้ ท่านไม่ทิ้งข้าแน่ แต่ก่อนไปเราต้องวางแผนกันก่อน สุ่มสี่สุ่มห้าไป นอกจากจะช่วยใครไม่ได้แล้ว เราอาจจะไปตายโดยไร้ประโยชน์ อัมพิกาและชายชาวบ้านพยักหน้าพร้อมกัน ทั้งคู่นั่งวางแผนทันที ภูมิใช้เศษผ้าวาดแผนที่คร่าวๆของหมู่บ้านเหนือ
ถ้าเขาจับเด็กไว้ในค่าย เราต้องลอบเข้าไปตอนกลางคืน แบ่งทีม คุณไปช่วยเด็ก ผมกับพี่ชายคนนี้จะไปจัดการทหารยาม อัมพิกาขยักหน้า แต่แววตาเศร้า แต่ถ้าเขาตั้งกับดักไว้ ท่านจะทำยังไง ภูมิยิ้มเจ้าเล่ห์แต่แววตาจริงจัง ก็ improvise สิผมถนัด อิ impro อะไรหรือ ท่านพูดภาษาอะไรของท่านท่านทหาร ชายชาวบ้านถามขึ้นอย่างงงๆ ก็แสดงสดไง ลุยนะ ลุยโลด ภูมิตอบอย่างร่าเริง อ๋ออ๋อ ดี ความคิดดี ชายชาวบ้านทำท่าเอออ แม้จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นัก แต่คงหมายถึงสู้นั่นแหละนะ อัมพิกาจับมือเขา จริงจัง ท่านต้องสัญญาว่าจะไม่บ้าบิ่น ไม่พุ่งเข้าไปคนเดียว เหมือนตอนที่ท่านกระโจนเข้ามารับธนูแทนข้า ภูมิชะงัก แล้วพูดหนีกแน่น แกมหยอก ครับนายหญิง ผมสัญญา อัมพิกาจ้องตาเขา ลึกแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก จริงจังหน่อย ข้ากังวลใจจะแย่แล้ว ภูมิจับมือเธอแน่น จริงสิ ครั้งนี้ผมจะฟังคุณทุกอย่าง กลางคืน ทั้งคู่นั่งพักใต้ซากซุ้มประตูเมือง เหม่อมองดวงดาวที่ระยิบระยับเต็มท้องฟ้า ในขณะที่ชาวบ้านที่เหลือผลัดกันเฝ้าเวรยาม อัมพิกาพูดเบาๆ ท่านเคยกลัวตายหรือไม่ ภูมิยิ้มแห้ง กลัวสิ แต่กลัวเสียใจมากกว่า อัมพิกาหันมามองเขา เสียใจเรื่องอะไรหรือ ภูมิจ้องดวงดาว พูดช้าๆ เสียใจที่ไม่ได้พูดความรู้สึกกับคนที่รัก ก่อนจะไม่มีโอกาสอีกเลย อัมพิกาจับมือเขา แน่น ท่านยังมีโอกาสพูดกับข้าทุกวัน ภูมิหันมามองเธอ แววตาอ่อนโยน ผมรักคุณมากกว่าที่เคยรักใคร มากกว่าที่คิดว่าตัวเองจะรักใครได้ อัมพิกาสะอื้นเบาๆ ไม่พูด แค่กอดเขาไว้แน่น ข้าก็รักท่าน มากกว่าลมหายใจ มากกว่าชีวิต ภูมิจูบขมับเธอแผ่วเบา พรุ่งนี้เราจะไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม เราจะฝ่าฟันไปด้วยกันนะ เที่ยงคืน ทั้งคู่ลอบเข้าไปในค่ายศัตรู ภูมิใช้ทักษะทหารสมัยใหม่ ลอบจัดการทหารยามทีละคน เงียบเชียบ และรวดเร็ว อัมพิกาใช้ผงสมุนไพรโรยใส่คบเพลิง ให้เผาไหม้กลายเป็นควัน ทำให้ทหารที่สูดเข้าไปหลับ แล้วจึงค่อยๆ ลอบเข้าไปปลดโซ่เด็กๆ ที่ถูกขังไว้ในโรงเก็บของ เงียบนะ พี่จะพาพวกเจ้าออกไป เธอพูดเบาๆ กับเด็กหญิงตัวเล็กๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นเป็นไปตามแผน จนกระทั่ง จัด เสียงคำรามดังสนั่น ไฟคบเพลิงสว่างวาบ ทหารนับสิบวิ่งกรูเข้ามาล้อมรอบเธอ แม่ทัพธนูเดินออกมา ยิ้มอย่างผู้ชนะ เขาดึงเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกัน เจ้าหญิงอัมพิกา ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านจะต้องมา และข้าก็รู้ว่ามันผู้นั้นจะต้องตามท่านมาด้วยเช่นกัน ภูมิยืนขวางอัมพิกา ขวามีดสั้น ยิ้มแห้ง คิดถึงข้าคงกลัวจะว่าตายชะงั้นหรือ แม่ทัพธนูหัวเราะแล้วพูดกับอัมพิกา เจ้าหญิงท่านยังจำวันนั้นได้อยู่สินะ ในวันที่ท่านยังเป็นเด็ก วันที่แม่ท่านตาย อัมพิกาสะดุ้ง ใบหน้าซีดเผือด อะไรนะ ท่านหมายความว่ายังไง แม่ทัพธนูยิ้ม ยิ้มที่เศร้า ยิ้มที่เจ็บปวด ข้าคือพี่ชายของท่าน ลูกชายคนโตของแม่ท่าน ที่ท่านไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ อัมพิกาอึ้ง น้ำตาไหล ไม่จริง แม่ข้ามีแต่ข้าคนเดียว แม่ทัพธนูพูดช้าๆ แววตาเจ็บปวด แม่ท่านรักข้าแต่ต้องซ่อนข้าไว้ เพราะข้าเกิดจากความผิดพลาด และในคืนวันนั้น วันที่ฝนตก วันที่แม่ของเราตายข้าก็อยู่ตรงนั้น แต่ข้าไม่สามารถช่วยท่านแม่ได้
อัมพิกาสะอื้น ร้องไห้ ไม่พูด แม่ทัพธนูจ้องตาเธอ แววตาเปลี่ยนจากเจ็บปวด เป็นแค้น และวันนี้ข้าจะเอาทุกอย่างคืน แม้ต้องใช้ท่านเป็นเครื่องสังเวยก็ตาม ภูมิรู้สึกเลือดขึ้นหน้า แต่ยังยืนนิ่ง เพราะเขารู้ว่าถ้าเข้าไปตอนนี้ เด็กจะตายได้ อัมพิกายืนนิ่ง น้ำตาไหล มองพี่ชายที่เธอไม่เคยรู้จัก มองเด็กที่กำลังร้องไห้ มองภูมิที่ยืนข้างเธอ เธอพูดเบาๆ แววตาเปลี่ยนจากเศร้าเป็นเด็ดเดี่ยว ข้าจะไปกับท่าน แต่ปล่อยเด็กทั้งหมด และปล่อยเขาไป แม่ทัพธนูหัวเราะแล้วพยักหน้า ตกลง แต่ถ้าท่านหนีข้าจะฆ่าเขาและเผาหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเสีย อัมพิกาหันมามองภูมิ แววตาเจ็บปวด แววตาของคนที่กำลังจะจากลา ผู้กอง ท่านได้โปรด สัญญากับข้าว่าจะไม่ตามมา ภูมิจับมือเธอแน่น น้ำตาคลอ แต่แน่วแน่ เขามองลึกลงไปในดวงตาเธอ เธอพูดตลอดว่า เธอเชื่อว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอ และเราจะฝ่าฟันด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครั้งนี้เธอเลือกแบบนี้ แน่นอนว่าเธอก็คงเชื่อในตัวเขาอีกเช่นกัน ว่าต่อให้เธอไปกับศัตรู เขาก็จะหาทางช่วยเธอแน่ เขาจึงรับปากเธอไป ผมสัญญา อัมพิกายิ้มบาง ยิ้มที่เศร้า แม้จะรู้ว่าเขาต้องมาช่วยเธอแน่ๆ แต่การจากกันมันก็ยังเศร้าอยู่ดี เธอมองเขาอีกครั้ง พลางพูดในใจ ข้าจะรอท่าน ไม่ว่าที่ไหน เมื่อไหร่ ข้าจะรอ เธอเดินไปหาแม่ทัพธนู ไม่หันหลังกลับ แม้จะรู้ว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นเขา ภูมิยืนนิ่ง มองเธอเดินจากไป หยดน้ำตาใสๆ ไหลออกมาด้วยอย่างกลั้นไม่อยู่ เพราะเขาสัญญาไว้แล้ว แต่คำสัญญานี้ไม่ได้หมายถึงจะไม่ตามเธอไป แต่มันคือคำสัญญาที่หมายถึงจะตามเธอไปจนสุดหล้าฟ้าเขียว เด็กๆถูกปล่อย วิ่งไปหาพ่อแม่ ทุกคนร้องไห้กอดกันอย่างโล่งอก ที่รอดพ้นอันตรายครั้งนี้มาได้อย่างหวุดหวิด มีเพียงแต่ภูมิที่ภายในรุ่มร้อนดั่งไฟเผา เขาทรุดตัวลงกับพื้น ก้มหน้ากำหมัดแน่น ผมจะตามคุณไป ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน แม้ต้องฝ่ากองทัพ แม้ต้องฝ่าขุมนรก ผมก็จะไป พาคุณกลับมาให้ได้ รอผมก่อนนะ อัมพิกา อดทนรอผมก่อนนะ ลมพัดแรง ราวกับธรรมชาติกำลังร้องไห้ไปกับเขา ผมสัญญากับคุณว่าจะไม่ตามไป แต่ผมไม่เคยสัญญาว่าว่าจะไม่รักคุณ ผู้กองภูมิ จบตอนที่ หก แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันในตอนหน้าค่ะ